Chr Hybrid นะครับ วันนี้มาเทียบกันนะว่าต่างกันอย่างไร ระหว่างรุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปนะครับผม อันนี้แรกเริ่มเลยนะ อันนี้เพิ่มจากตัวเบนซินธรรมดานะตัวสำหรับตัวไฮบริดนี่ นอกจากประหยัดน้ำมันนี่ตกโลละ หนึ่งจุดห้า บาทเนี่ย มีตัวนี่ไฟเลี้ยว sequential นะครับ ไฟหน้า LED ไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อยนะ กดปุ่ม สตาร์ท กุญแจ Keyless Go Option ครบครันเลยนะ รวมทั้งเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮมพวงมาลัยฟังก์ชัน ครบครันบลูทูธกล้องหลัง นี่แล้วก็มี Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับผมเรียกว่า C-HR เป็นรถขับขี่ดีนะครับ แล้วก็ออปชันครบครันนะครับผมอ่ะมาดูกันเพิ่มเติมนะ ว่าตัวท็อปเนี่ยต่างกับเขายังไงนะ เรียกว่า add-on เนี่ยออปชันพวกนี้ระบบความปลอดภัยเนี่ยไปเพิ่มเติมทีหลังไม่ได้นะพี่ แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกัน สี่ห้าหมื่นเรียกว่าคุ้มค่าแรกเริ่มเลยนะ อันนี้เตือนมุมอับสายตาหรือ blind spot monitoring นะครับ เวลามีรถด้านข้างก็จะมีไฟสีส้มอย่างนี้นะ เรียกว่าอันนี้เพิ่มความปลอดภัยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัว Cruise Control ล็อกความเร็วธรรมดาเนี่ยได้แบบขับรถกึ่งอัตโนมัติแล้วนะ ได้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม แล้วก็เตือนก่อนชน เตือนออกเลน เรียกว่าคุณพี่ไป add-on ข้างนอกไม่ได้นะ ตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะ รวมทั้งปรับไฟสูงออโต้นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้ กระจกตัดแสงออโต้ ขับรถตอนกลางคืนก็ไม่แสบตานะ Navigator แบตหมดอะไรอย่างนี้ หาปั๊มน้ำมันได้นะครับผม มีประโยชน์นะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ น่าใช้มากๆเลย ออปชันนี่ว้าวมากๆเลยนะ ไอ้พวก add-on ตรงนี้ผมว่าส่วนตัวเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่านะสำหรับตัวรุ่นท็อปนะ อันนี้นะครับกับปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นตัว Chr หนึ่งจุดแปด HV Mid นะครับ เลขไมล์หกหมื่น กับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นตัว Chr หนึ่งจุดแปด HV High นะ เลขไมล์ห้าหมื่น นะครับผม กับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้ชุดแต่ง Freeform มาด้วยนะ รอบคันเลยเรียกว่าสวยๆเลยนะครับผม C-HR เนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยเรามีกันหลายคันนะ แต่จะเป็นเดิมๆ หรือมีแต่งครบเรามีครบหมดเลยนะคุณพี่ เรามีให้เลือกทั้งสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน มีครบหมดเลยนะ สีเทาก็มี ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม รีบเป็นลูกศิษย์กันนะครับ